โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
เข้าไม่ได้อะทำไมมันเข้าไม่ได้เนี่ย จะบอกนะว่าเขียนเลขห้องผิดเนี่ย
นี่
เป็นไปได้ไง ต้องลองดูเอา
พี่เดี๋ยวรีเลือดให้นะ
เอ้ย ตีเพื่อ โอ้ อุตส่าห์กำลัง
ก็รีเลือดไงพี่เกิดใหม่
โอ้
รีเลือดไงรีเลือดไง
เลือดก็มาแล้วไงพี่
เกิน
คนเข้าหวังดีนะเนี่ย
วิธี วิธีนี้มัน
ใช่ไง
<laughs> วิธีนี้มันทรมานจังเลย
โอ้คนเขาอุตส่าห์หวังดีเก็บของแล้วเก็บ
เออ ขนาดจะเผาเนื้อซอมบี้ยังเผาไม่ได้เลย
มันเผาไม่ได้
เผาเนื้อซอมบี้เผาแล้วไม่ได้พี่พี่จะเผาทำไมเล่า
ไม่รู้สิเนื้อเนื้อมันกินได้หมด
พี่จะกินเนื้อเน่าเหรอ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค มาละ
เฮ้ยสโลหายไปไหน
ทำไมเขาไม่ได้สักทีเนี่ย
จะลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูไหมล่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะออกไงวะเนี่ย
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
จะเปลี่ยนเซิร์ฟเลยเนี่ย
ก็
ใช่
ตอนแรกที่น้องทำเซิร์ฟมาก็ โอ้ย skeleton skeleton มา โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนเซิร์ฟไหมพี่
ได้ได้ได้
เปลี่ยนได้
ก็ตอนน้องเข้าเซิร์ฟใหม่ๆน้องก็เข้าได้ ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วก็
ใช่
ไม่ต้องออกมาแล้ว
ไหนก็เปลี่ยนเซิร์ฟอะ
สเกลโอตีเพื่อตายแล้ว
ไหนๆก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟอะไหนๆละ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย จะมาตีทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ต้องตี ไม่ต้องตี ก็บอกไม่ต้องตีไง
ถ้างั้นปิดเซิร์ฟก่อนนะพี่
ได้เลย ได้เลย
อุ้ย
บีมให้พี่ คนเดียวก่อน
เยี่ยม
โอเคไหมพี่บีม
หืม อะไรนะ
โอเคพี่บีมไม่ไม่ได้ยินโอเคไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กี เมื่อกี้เสียงไมค์มัน
ไม่มีอะไรเลย
มันช็อตช็อตไงก็ไม่รู้
มาพี่
<laughs>
ว้าว เอ็นหนึ่งเจ็ดสี่
อ้าว insert item อ่ะ มาเร็ว ไม่ต้องอ่านหนังสืออะพี่
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ได้ได้
อะไร
พี่อัด
ได้ได้
วะเนี่ย
คลิปยัง เดี๋ยวผมเอาคลิปพี่มาลงเดี๋ยว
นี่อะไรอะ
เอ้ย
ผมอัดแล้วกระตุกอะ พี่บีม
ครับผม
พี่อัดคลิปไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคลิปพี่มาลงเดี๋ยว
อารี
Okay.
คลิปผมอัดแล้วมันกระตุกเดี๋ยวต้องไป
น่า อุ้ย
ล้างเครื่อง อะไร
ได้เลย
เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เอฟ
โอ้โหแต่ละ
เอ็งไปเอ็งไปขุดทำไมวะเนี่ย แล้วมันมันเหมือนเป็นกับดักยังไงก็ไม่รู้
อ้าว อย่าขุดเลยสิ
โอ้
อย่าขุดไร
มือซน
เอ้ยพี่
โอเคโอเคสำรวจสำรวจ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรกัน
พี่จะได้ หนึ่งอันในตัวพี่
ขนแกะ
เนี่ยพี่ถืออยู่เนี่ย
ว้าว
เอาไปใส่กล่องกล่องเร็วใส่กล่องใส่กล่อง
โอเค
ใส่กล่องเนี่ย
จริงทำไมเนี่ย
ตีอะไรมันมันขุดไม่ได้อ่ะเอ้า ไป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  เอ้ยทางปิด
เอาใส่กล่องแล้วนี่ไงพี่เล่นนี้ก่อนอันเนี้ยมานี่
โอเคโอเคมาแล้ว
ไอ้หน้าบิด
เหยียบเลย
โอ้ย
อุ้ย นี่อะไรอ่ะ
พี่ต้องพี่อยากกดอันนี้นะ Return to Hub อ่ะคือกลับไปที่เดิมอย่ากด
อุ้ย
เอ้ยใจเย็นเย็น
ปุ่มอื่นกดได้อะ เนี่ยได้ดาบมาแล้วก็อันนี้ก็
เคเกียร์อัพ
อ๋อไม่ต้องนี่พี่มาเลย ฆ่า monster มาอย่าฆ่ากันเองแล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว
ฆ่าให้ครบยี่สิบตัวทุกคนรวมกัน
โอ้
รวมกันได้
เออ
อย่าตายนะพี่ถ้าตายเขาก็เกิดใหม่อยู่ตรงเนี้ย
ได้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  ต้าแล้วทำไมเองไม่ลงมาวะปล่อย
เออโอ้ย
<laughs> โอ้ย
ตีไม่โดนเลย
โอ้ยโอ้ย
อีกไม่กี่ตัวเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่มีดาบแบบเนี้ย
ไม่ต้องห่วงกันมาจัดการ
โอ้ย
โอ้ย
A few moments later.
จะสำเร็จแล้ว
ฟาดพี่บีมได้นะเนี่ยจังหวะเนี้ย
<laughs> ทำไมต้อง
กดปุ่มเดี๋ยววางบันไดให้พี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยโดนลมโดนลม
พี่มาวางบันไดเร็ว
ไปเร็วไป
ตรงเนี้ยทางขึ้นนะวางดีพี่
โอ้ย โอ้ย
มาแล้ว
โอ้ย
คนที่ได้บันไดวางดิโอ้โห
ไหนล่ะ
แต่ละคน
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ย
ไม่ผมได้มา กระโดดขึ้นเลย เกือบตายเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ใส่เสื้อเลย
เกือบตาย
เฮ้ยมันตามมาแน่เลยอ่ะพี่เร็วเร็ว
โอเคโอเค
ขุดบันไดทิ้งดิรออะไร ไป
อ๋อ
ด่านต่อไป
อ๋อ เกือบไปแล้ว
เกือบจะไม่รอดแล้ว
โอเคโอเคปะ
พี่บีมเอานำไปเลยนำไป
เข้าไปเจอ creeper วะเนี่ย
นำไปเลย
มันคืออะไรอ๋อ slime
ไม่ใช่สลาม อ่ะบ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ย อื้อหือ
โอ้ no
ตัวเล็ก ตัวเล็กที่สุดอ่ะมันตีเราไม่ได้พี่แต่ตัวใหญ่อะตีตีได้
โอ้งั้นก็สบายเลยสิ
ใช่ตัวเล็กก็ฆ่าให้หมดเลย
โอ้ย
เนี่ยพี่ก็จะรู้พวกสิ่งมีชีวิต monster บนในเกมด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แจ๋ว เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วจะตายแล้วเนี่ย
ปุ่มเลยวางเร็วบันไดอ่ะเร็ววางนี่
จะตายแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย
ฆ่าอยู่ฆ่าอยู่ไปไป
ใครก็ได้วางบันไดหน่อย
เอาวางบันไดเลย พี่ถ้าพี่ถือดาบแล้วกดคลิกขวามันจะเป็นโล่นะ ป้องกันได้
อุ้ยเท่ ทำไมวางแค่เดียวอะ
ไปโดดขึ้นหนีรอรออะไรรอไปแล้ว
ไปเร็ว เออ
ได้กางเกงมา
เออ เกือบไปแล้ว
ไปแล้ว
โอเคโหเลือด
อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ตีได้นะ ตัวเล็กอะตัวเล็กตีเราได้
อุ้ยอย่าตีเท่านี้ดิ
เอ้าตัวเล็กขึ้นมา
ไอตัวแดงๆเนี่ยตัวเล็กตีได้
โอเคโอเค ตอนนี้แหละ
โอ้ยจะตายแล้ว
ตอนนี้โดนลุมแหละ
จะตายจะตายแล้ว
เออโดนลุม
จะตายโอ้ยจะตาย
ตอนนี้โดนลุมอยู่โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
โอ้ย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 ตายแน่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
พี่ต้องใช้โล่ด้วยไงป้องกันมันอะแล้วก็ตีมัน
อ๋อ เฮ้ยเรา
แต่มัน
ตั้งตั้งโลให้
ถ้ามันตัวใหญ่มากอะมันไม่ช่วยเท่าไหร่อะโล่ ได้แล้ววางเดี๋ยววางให้
โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
เอ็กพอย
ได้รองเท้าแล้วแมน โอ้โหซอมบี้ง่ายเลย
หวย
ว่าไงบื้อไอ้บื้อโง่ไอ้
โอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยฆ่าพี่บีมเลยฆ่าพี่บีมเลย
คนละคนแล้วพ่อหนุ่ม โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วเนี่ย
พี่บีมซอมบี้เหรอเออ
<laughs> ไม่ใช่ละ
เอาก็พี่บีมไม่ตีซอมบี้เลยอะ
ก็ตีอยู่นี่ไง
<laughs> ถ้าพี่กระโดดตีมันน่าจะแรงขึ้นนะอ๋อไม่ใช่อันนี้เวอร์ชันเก่า ถ้าเวอร์ชันใหม่อะกระโดดตีจะแรงขึ้น
แสดงว่าอัปเดตไปเยอะเลยเนี่ย ทำไมซอมบี้มันไม่มาให้เยอะกว่านี้
มันเกิดช้ามันแหลกอะเอ้ยแม็กบ้ามา
<laughs> มันมาได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหมา
มันมันอยากแจมไงพี่
มาเต็มเลย
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยได้แต้มมา
โน
อ้าว
ซอมบี้เหลืออีกสี่ตัวเนี่ย หลัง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 
อ๋อกระโดดตีก็ได้พี่แต่ว่ามันก็ไม่ไม่อ่ามันมันก็ต้องกระโดดตีเป็นจังหวะ
โอเคโอเค
กระโดดแล้วตีอ่ะเดี๋ยววางให้
มันมาเยอะมากเลย
พี่ลองกระโดดตีดูมันจะมีแบบเอฟเฟกต์กากบาทอ่ะ นั่นแหละ มันช่วย
โอ้
ทิ้งชุดเกราะให้ซอมบี้ <laughs> อ่าพี่ทิ้งขยะไปแล้วพี่
เอาเอาเอา
ลงไปแล้วอะเสื้อ
โอ้
ซอมบี้มันขวางทางอ่ะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย skeleton เกิด
<laughs> ซอมบี้ขึ้นไปแล้ว
อุ้ย
อ้าว
โอ้ยจะตาย
พี่
ตามบันไดตามบันได
แล้ว
มานี่แล้ว
ตามบันได
อ้าว skeleton ยิงกันเองอ่ะพี่มานี่แล้ว
หนีก็ แป๊บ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 
อะไรเนี่ยเฮ้ย skeleton อะไร
บุกสิครับรออะไร อ่ะเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยติดอยู่
<laughs> มาดิพี่ <laughs> พี่ลองหาซอมบี้
ก็ใครเอา
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ก็ลงผิดที่เออ
คนเขาอุตส่าห์ตัดมาแล้วใช่ไหม
พี่เขาเฮีย